สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นำเหรียญ หลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็นมาให้ชมกันอีกหนึ่งบล็อกนะครับผม อันนี้จะเป็นบล็อกกระสาบนะครับ เหรียญใต้ร่มเย็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ย ก็จะมีทั้งบล็อกวัดและก็บล็อกกระสาบนะครับผม บล็อกกระสาบเนี่ยก็จะมีเป็นบล็อกไม่มีขีด แล้วก็บล็อกหูสองขีด แล้วก็บล็อก top สุดก็จะเป็นบล็อกกระสาบนอหนู ก็คือตรงบริเวณนี้ครับ ตรงนอนเนนนะครับ ที่ชื่อพระครูวิสัยโสพลนะครับ จากนอนเนนจะเป็นนอหนูนะครับ อันจะเป็นบล็อก top สุด อันนี้ก็จะเป็น บล็อกหูสองขีดนะครับผม นี่ครับ ที่นำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้าก่อนนะครับผม เหมือนเดิมครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ไม่บวมไม่อ้วนนะครับผม บล็อกกระสาบเนี่ยจะมีความคมชัด ค่อนข้างมากครับ ทั้งลายกนก ทั้งตัวอักขระตัวองค์หลวงปู่ครับ เนื่องจากสมัยนั้นก็คือเราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่า กองกระสาบเขาก็จะครอบครองเทคโนโลยีเครื่องจักรอะไรเงี้ยครับ ก็จะแตกต่างจากโรงงานธรรมดาอยู่แล้วในปี สองหก นะครับ นะครับ เลื่อนลงมาตรง จีวรนะครับ จะมีขีดสามเส้นอยู่บริเวณนี้นะครับ ทะแยงทะแยงขึ้นแบบนี้นะครับผม เป็นจุดที่ใช้พิจารณาได้ในบล็อกนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงเข่า บริเวณทางด้านขวามือเราก็ นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ บริเวณเข่า เข่าทางด้านซ้ายมือจะมีติ่ง อ่า มีเป็นเหมือนติ่งเนื้อเกินอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นจุดๆๆๆๆบริเวณทางเข่าด้านซ้ายมือเรานะครับ ขยับมาทางด้านซ้ายมือนิดนึง ตรงบริเวณใต้หอหีบ จะมีติ่งเนื้อเกินอยู่นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่ต้องลงกล้องก็จริงๆก็จะเห็นแล้ว นี่ครับผม วัดช้างให้นะครับ ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับผม เวลาไปเจอผมก็จะพยายามดู ไม่หลายจุดมากครับ จดจำจุดที่สำคัญสำคัญ เพราะว่าเดี๋ยวจะงง แล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับผม บล็อกกระสาบหูสองขีด เห็นไหมครับ จะมีขีดคมๆอยู่ใต้หูพระอาจารย์ทิมนะครับผม จริงๆไม่ต้องลงกล้องก็คือสามารถเห็นได้เลย นี่ครับ ขีดคมชัดนะครับ จดจำใบหน้าอาจารย์ทิมนะครับผม เม็ดตากลมคมชัดนะครับ แล้วก็จุดที่ใช้พิจารณาก็คือบริเวณศีรษะของพระอาจารย์ทิมนะครับ จะมีเป็นความขรุขระแบบนี้นะครับ จะผิวจะไม่ได้เรียบนะครับ นี่ครับ จะเป็นหลุมเป็นนี่ครับ ขรุขระขรุขระแบบนี้ครับ ก็ดูความคมชัดของตัวอักษร เส้นศาสตร์กระจายนะครับจากการปั๊มนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับผม พระครูวิสัยโสพลทิม รุ่นนี้ก็จะมีทั้งชุบนิกเกิลแล้วก็ ลมดำนะครับผม ไว้ถ้าผมได้เหรียญลมดำมาเนี่ยจะมาทำคลิปให้เพิ่มเติมนะครับ ขอบตัดก็คือจะเป็นการตัด และฉีกหรือว่าตัดและหักนะครับผม เดี๋ยวจดจำขอบตัดทางด้านขวามือไว้นิดนึงนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ จะมีนูนขึ้นมา นี่ครับ จะมีนูนขึ้นมาตรงบริเวณนี้นะครับ พอดีเป็นชุบนิกเกิลก็จะส่องค่อนข้างยากนิดนึงครับผม นี่ครับ แต่ถ้าไม่ลงกล้องก็คือจะเห็นตรงขีดในนูนขึ้นมาเลย ขอบตัดอีกข้างหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดครับผมรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บล็อกที่นำมาให้ชมวันนี้ก็จะเป็นบล็อกกระสาบหูสองขีดนะครับผม นี่ครับหูสองขีดคมๆนะครับผมใต้หูพระอาจารย์ทิมนะครับ ถือว่าเป็นพระดีมีประสบการณ์นะครับผมพิธีดี แล้วก็พระหลวงปู่ทวดเนี่ยค่อนข้างจะแพร่หลายครับ เหนือใต้ออกตกเนี่ยจะรู้จักท่านหมดนะครับ นี่ครับผม บล็อกกระสาบ ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ถ้าผมได้บล็อกอื่นมาเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ